ไม่อยู่ไม่ได้แน่ถ้ามึงไม่มีกินวันเนี้ย
เรามีจริงๆ
โอ้ยใช่มึงลงไปทวัดโดนกระทืบแน่เป็นบ่อนน้องวีเออ
อ้าวรองเท้าเนี่ยเตรียมมาให้จริง
ไม่เป็นไรบางสิคะ
อ้าว ก็รู้ชอบหู หูดอกไม้จริง
อยู่ในชุดสีชมพูกูหน่อย มึงไม่เข้ามากิจกรรมมึงก็ไม่ต้องมาออกให้คนอื่นเขาไอ้ควายเด้อฟ้าเออ มึงอะไรชื่อเหียน มึงไม่ต้องกินให้ถูกนะวันนี้นะใครอ่ะ ก็มึงมากวนตีนหาว่ากูชื่อเหียนเออ
ผมมาไม้นะครับพี่โยผมหินสีขาววางอยู่นะครับผม
กูไม่ได้ปลูกกระท่อมไม่ได้ลงสักลายมึงมาเรียกกูมาทำไมอ่ะไม่เรียกออกอ่ะเออ มึงโทรให้ได้เถอะมันตาลบเลยห้องส้วม ถูกไหมชื่อกูอ่ะ มึงเข้าไปมึงก็นอนไม่ได้เพราะว่าบ้านมึงที่ไหนอ่ะอยู่ข้างในแล้วห้องกูข้างโน้น เบาๆนะโยวิทยุอ่ะ มึงเข้าไปกูต้องบินกลับ ไม่พักกันร่อง แล้วไม่ต้องรอไปไกลๆอย่าไม่ให้พวกกูเห็นหน้ากลุ่มนี้
ไปสิเขาพูดแล้ว
หมวดหมวด
เจ้านี้บรเหตุที่ไม่อยากเห็นหน้าใช่ป่ะใช่พี่อ้อมป่ะครับผม
มึงโทรออกหาน้องกูมันก็ลั่นได้ กูก็มาเอาชุดสีชมพูกูหน่อยกูจุดไฟ
ไปพี่อ้อมไปเขาไม่อยากเห็นหน้า
มึงกระแยงใหญ่เนี่ยทำตัวกระแยงใหญ่เลยนะ
หกห้า
ทำตัวเก่งใหญ่นะมึงอ่ะ
มีผัวอยู่ข้างบนไม่ใช่เจ้าแล้วไม่เอาเจ้ามานี่ ค่อยเคลียร์นะพี่ ถ้านักเลงเนี่ยมึงไม่ต้องอยากรู้พวกนี้มันโดนตั้งนานแล้ว
ใครนักเลง
มึงมึงไม่นักเลง
ก็เมื่อกี้มึงไปด่าเขาทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ด่าแล้วมันมายุ่งกับอะไรมึงเจ้าไม่ใช่ผัวกูค่อยอ่ะกระท่อมเข้าไปมึงค่อยอ่ะ
อ๋อนี่มึงด่าผัวมึง
เปล่าคือว่าบ้านเจ้าอยู่ใส ชื่อส
ตะเวีย
บอกวีไม่ต้องสวนโฉนดจริงอ่ะเอาตัวสรุปตรงนี้
ตะเวีย ผัวกันเหรอเมียกันเหรอ
มันอยากได้กูอะดิ
เลิกแล้วครับผม
หัวห้องส้วมอ่ะ
อ๋อ อันนี้ผัวมึง
ผู้ผู้กองลาออกแล้ว
นี่ผัวมึงเหรอบักบักเวีย
ใช่ เข้าทุกที่ไม่ให้คนรู้ <laughs> ห้องหนึ่งอ่ะห้องสองรอเลยครับกัมพูชา ที่จริงอย่ายื่นให้นี่บอกเคี้ยนั่นอยากกินอืม
เฮียนเฮียน เฮียนพูดนะ
มันจะว่าข้าวก็ข้าวของยังก็ยายมิตร
เอาเลยป๊อปดึงลิ้นนะ
ว่าไหม
อะไร
ชื่อเล่นกูอ่ะ
ใครเล่น
เอออย่ารู้เลยโดนอย่างเงี้ยยังไม่รู้เลยฉันซื้อออกให้
ใครเล่นอะไรเอง
เออ พี่พี่ถามคนอื่นนะว่าการช็อกของนี่แม่สองเขาทำได้ไหมไม่ยังตัวตัวอะไรอ่ะคนอื่นงี่เง่าเพราะว่าวิทยุยังไม่เปิดสากลได้ถึงหกสิบเอ็ดยังไม่ได้ออกลั่นได้ห้องไหน
อ่าอ่า
มันอยู่ที่พวกมึงจะปฏิบัติยังไงกับเท้าที่กดหัวพวกมึงอยู่ตอนเนี้ย
ใครอู้มึงเก่งเหลือเกินบักเจียด
ไม่ใช่กู
กูชื่อสมจิตไพเราะบัตรบอกอุ้ยอยู่กับยายหน่อยมึงถกให้คนอื่นเขาเห็นว่ามึงโดนของแทนพวกเขา
เดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยว
อีบักจิตมึงนักเลงเหลือเกิน
มึงนั่งลง
มึงมาทำนักท่านักเลง
<laughs> ก็นั่งแล้วไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวกูมาอีเก๋
โอ้ยนักเลงเหลือเกิน
บอกกูกูก็นั่งแต่นั่งบนวีลแชร์
มึงก็นอนให้ได้ดิหกสิบห้า
อะไรของมึงบักเจียด
ใครบอกจิตวะ
มึงกันแหละ
ส้นตีน มันได้ยินเฉยวะ
แหมนักเลงจะเกินช่วงนี้
ไม่ไม่พี่ใครชื่อบักจิต
ก็มึงกันแหละ
ไม่ได้ถามเจ้า
กูอยากบอกอ่ะ
ถามอีบี
ก็กูอยากบอกไอ้เบียร์
เอ้ยกูไม่เอามึงหรอกกับอีฟ้า
ก็กูเอามึงอ่ะ
อืมกูไม่ให้มึงเอาได้หรอกห้องหนึ่งห้องตัวมันไง ทำตึก
แหมใครพิศวาสมึงใหญ่โตไอ้บักจิต
ก่อนที่มึงจะไปเก็บป้าผมพวกกูอ่ะไม่ถูกเลยหัวมึงพวกพวกทำใจตัว
โอ้ยใครเขาพิศวาสมึงไอ้บักจิต
ต่อไปมึงอยากให้กูเอาไงไอ้เหี้ย
ใครจะเอามึง
ก็เสื้อขาวห้องสองใคร บักบีจะเอาไหม
ใครก็จะเอามึงบักจิต
ใครจะให้เจ้านอนเหรอรอบสามเจ้าไปเล่นหกสิบห้า ก็พวกนี้ไงมันจะเล่นแบบที่ว่าขี้โกงจะไปซื้อออกให้จะเอาเพลงออกให้ไม่ยอม
ใครก็พี่ใคร ยายยาย
อันยี่สิบที่กูแล้วยี่สิบแปด
ยายวานเดินไปด่าที่
ห้องสีขาวห้องสามกูจำได้อยู่ว่าเจ็ดสิบสี่เรื่องอะไร
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่กล้ายายไปด่าดิไป ไปด่าเลย
ไปสิ
เออจะให้กูสวนนะไม่ต้องมันคนละเรื่องเลยมึงซักทองหรือเปล่า
โอ้ยนักเลงนักเลง
ไม่นักเลงบ้านกูอยู่แถวนี้ข้างหน้ามึงไม่นอนเพราะว่าบ้านกูจะมาจากเมืองนอก
ตะเวียจัดการตะเวีย
ครับ
เออก็แล้วไหม
ผมเอาไม้นะครับพี่โย
บอกสองพันสี่
ไม่
ไม้สีขาวกลมๆครับผม
อ๋ออันนี้ผัวเมียเขาหยอกกันนะเอฟ
โอ้ยกูแล้วกูแล้วแล้วแต่กูว่ากูไม่รู้เรื่อง
ซีไม่ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้ผัวเมียเขาหยอกกันบักเวีย
ครับ
หยอกลองลองหยอกบักเวียนเนี่ยบักเวียนอะ
วีอย่าให้มันธรรมะบ้านเรา
หยอกยังไง
รองเท้าดอกไม้ครับสีส้มราคาแพงป่ะครับผม
นะโอเค
อ่า
ไม่เคยซื้อครับสีขาวมีเก็บไว้ให้ใส่ใส่
ผมหามาให้ครับผมฟรีครับ
อ่า
จ่ายเงินมันเลยครับยี่สิบบาทวันเนี้ย
เจ้าของก็ทิ้งไว้ครับผม
กูไม่รู้
อ่า อ๋อนี่คือผัวเมียเขาหยอกกันเล่นนะคุณนี้
ไม่ใช่เจ้าก็แล้วกัน
เอาก็ผัวมึงละเวียบักเวีย
มันอ้วนๆอยู่หน่อยมึงแล้วไม่บวมสุดดีกู
ขำอะไรมึงอ่ะ
ไม่ใช่กูถามว่า
อ่ะบักเวียมึงแสดงความรักกับบักเหียนให้ดูหน่อย
เจ้านายใหม่มึงไง
อ่ะอ่ะ
โมเมนเอางี้ลุงปากติกามีว่า หกสิบสองที่ไหน
มึงไปดูดอะไรมาว่ามึงหลอนจัดวันนี้
ดูดไม่ได้ห้องดูดตันหัวใจจะไม่ได้หกสิบเอ็ดอยู่ที่เพลง
โอ้ยมึงนี่นักเลงเหลือเกิน
กูไม่บอกว่าห้องสามห้องสี่ไม่ได้บอกกูว่าหกสิบห้องสามหรือเปล่าแล้วมาดักทุกที่หรือห้องสี่ใช่ไหมอ่าไม่ใช่พ่อแม่มึงก็มาเอาเล่นกันนี่พ่อของตาลเขา
อะไรของมึงบักเจด
บอกกิจชื่ออะไรมึง ว่าให้มันปล่อยเต็มๆไปอย่ากักให้มันออกไปอืมรู้ไหมหมายว่า ต้องถามว่า พวกมึงมึงฟังกูด้วยนะฟังกูพวกมึงอ่ะกี่คนป้าอืม สิบห้าคน
อะไร
พวกกูมาสิบแปด
อะไรสิบแปดมึง
ฮะแล้วสิเอายี่สิบสอง
เออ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 
มึงถอยเลขยี่สิบสาม บ้านอุ้มเมาเถอะทั้งนั้น รู้ไหมกูไม่สอสอสอแบลให้แต่ว่าถึงเวลากูกลับแน่แต่ว่าบ้านกูมีแล้วกูมารับไปยัง
ใคร
เขาจะเอาพวกกูนี่แหละชื่อบักจีดน่ะ รายการที่ห้า
เอายายนั่งเลย
เออ
กูไม่ได้บอกมึงไง
นั่งบนนี้นั่งบนนี้
กูให้ไปเลยยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบอ่ะ
ยายนอนไม่หลับใช่ไหม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
แบบเอาลูกกันเอา
ไม่ใช่ มึงถามลุงปลายที่ใครชื่อจิตมึงจะไม่ให้กูตอบได้นะ
มึงแหละบักเจด
บักปลามึงฟังกูด้วยกูให้ท้ายมึงนะพี่อืม
อ้าวมึงไปเถียงแทนกูดิ มึงมึงไปเถียงแทนกูดิอ่าไปเถียงแทน
มึงตบให้กูเลย ไม่
อ่าเถียงไปเถียงไป
ก็ถามกูถามว่า ไปสิบหกหรือไปสิบเจ็ด
อ่าเถียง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 
แปลว่า
อ่า อ่า อ่า
ให้ดีพวกนี้พูดมากนะ
อ่าอ่าอ่า
คนที่มาดึงรองเท้าอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าไงต่อไงต่อ
บางพี่มึงโดนนี่บางพี่มึงโดน
มาแก้ผ้า เอาเอาแก้ผู้ชาย
ฟังฟัง
เอา
มึงไม่ได้กดโตมึงเลยโดนของ
มึงไปแก้ผ้าผู้ชายทำไมเอาเถียงมันก่อน
ก็อยากได้ มึงนอนมีแฟน
อ่า
แล้วไม่มึงนอนกับลูกสาว
เถียงให้ชนะมานะ เถียงให้ชนะเลยเถียงชนะเลย
มันตัวแบบนี้ เกือบไปใจ เรียกกูดูสีขาวเพราะมันเบื่อก่อน ห้องสามห้องสองบอกกูเรื่องเดียว
บักจิตเถียงชนะเลยเถียงชนะ
เดี๋ยวแล้วกูจะทำปวดไปไหม ไม่ใช่ ว่าอยู่อยู่อยู่สีขาวแบบบอกไม่ ไม่ได้ไม่มีไว้ สีขาวอยู่ที่เจ็ดสิบ
อ่ามึงเถียงชนะด้วย
เดี๋ยวกูไปเอาเงิน มึงก็ยอมรับกับกูมึงอย่าไปกลัว
มาเนี่ยมาเนี่ยมึงอ่ะมาเนี่ยมึงอ่ะ
เอาจบเรื่องจะได้จบ
อ่ามาเนี่ยมาเนี่ยมึงสองคนมาเถียงกันนะนะ
ไม่ไม่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครแพ้กูกระทืบ
จบทีหลังทีหนึ่งนะ
เดี๋ยวถ้าใครแพ้กูกระทืบ
ไม่ใช่แล้วกูหกเอ็ดแล้วก็หกเอ็ดที่พี่เออไม่ใช่ปลามึงนั่งก่อนนอน
มึงเถียงกัน มึงฟัง
ปลา
มึงเถียงใครแพ้โดนกระทืบ
เอา
มึงเถียงกันสองคนเออ
มันนั่งตบที่ค่อยทีนึงแล้วก็มาเสียหกเอ็ด
เถียงกันเถียงกันมึงเถียง
ไอ้เหี้ย
อ่ะเถียงกันไป
แล้วมึงไม่ตบ
เออเออ
อันนี้มันนี่พูด แพ้ไม่ต้องพูด บาลีบาลี
อ่า
อันนี้นี่ไม่เถียง
มึงเถียงเขาดิ
พูดภาษาเมืองหมายถึงว่าบาหลีมึงฟังด้วยหูไม่ดีไอ้เหี้ยบางแต่สองคนมึงนะมึงกับหมูมันแผ่กระจายอยู่ได้บาหลี แปลว่า
มึงเถียงกันดิ
เถียงที่ไหนพวกกูไม่เถียงกูแล้วกันศึกษาการพิเศษ
เถียงกันเถียงกัน
ไม่เถียง
มึงเถียงกันมึงเถียงกัน
บาหลี ฟังดิเนี่ย
มึงฟัง มึงกับฟังกับมึงของมันเลย
มึงจะเถียง
เออเออ ว่ามึงเถียงกัน
มึงฟังกูแล้วมึงเถียง
เออเออเถียงกันไป
มึงเหี้ย
ใครชนะให้พันหนึ่ง อ่ะอ่ะ เออมึงฟังมึงฟัง
หลัง
มึงฟังมึงฟัง ฟังก่อน
หลัง บอกมันหลังหลังเนี่ย
เออ มึงฟัง
ไอ้
ใครชนะให้หนึ่งพันมึงสองคนใครอยากชนะให้หนึ่งพันบาท
เออไม่ไป เอางี้พี่ปาครับ หลังทีหนึ่งได้ไหมก็จะได้
อ่ะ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  อ่ะ
หกสิบเอ็ดเอา
อ่ะเถียงกันนะอ่ะอ่ะ เอาเถียงเอ้ย
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เถียงกันเถียงกันไปเอาอย่าไปจบเอาเถียงกันไป
มึงนิ่งๆนะกูเอาจริงๆนะอย่านะ
อ่ะเถียงเถียง อ่ะ
ให้ใครแปล
มึงก็เถียงกันไปแล้วแปล
มึงต้อง
มึงแปลไปในตัวเลย
ก็นี่แหละมันพูด
อ่ะ เถียงกันดิ อ่ะเถียงไป ทำไมดื้อเอง
อย่ายุ่ง มึงพูดอะไร
เองไม่อยากหาเลย
ไอ้ปา
ตรงนี้
เอาเงิน มันเหมือนกันของเขาจะออกกับมันสี่สิบเนี่ย
ทำไม
ไปชนะแล้วกูจะโดน
คือ
ป้าชนะนะมาพูด ป้า เตรียมสาย
อืม
ของกันเขาพูดว่าถ้าสมมติว่าเปได้เขาว่าภาษาอังกฤษสองคำนะ มันตัวว่าเอา
อ่ะเถียงชนะไม่พันเนี่ยเถียงชนะไม่พันเนี่ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เถียงกันไปเถียง
ยังไม่ได้คนหนึ่งพูดไม่ได้คนหนึ่งไม่ได้มึงแปลมาสิสิ
เอาเถียงเอาเอาเถียงไป
ยังไงรู้ไหม
เถียงกันไป
มันพูดเสียงมันเสียง
น้ำลายท่วมปากแล้วมึงอ่ะ
ตัวจะไป โอ๊ยไปว่าวันนี้ขอเงิน คนเถียงกันอยู่ขอเอาเงินให้กันไม่ได้ต้อง มึงจะนั่งไปเอากับมัน มึงไม่พูด มึงก็พูดออกมาดิ
ใครได้หนึ่งพันเถียงไป
มึงอย่าเพิ่งพากันไปดิเอาอย่างนี้ อย่าเพิ่งเขาบอกว่าหนึ่งพันถ้าใครได้ก็แบ่งกันแบ่งกันคนนี้คือคนจ่าย
นั่งลงนั่ง
แล้วกูพูดว่า ไม่ได้มึงต้องออกชื่อให้ได้ก่อน คือกูอ่ะจะเล่นด้วย ที่จริง วันนี้ต้องออกชื่อกูให้ได้ถึงจะพูดได้ ได้กูอ่ะ ปุ๊บยังไม่ได้ต้องออกชื่อเสียงไม่ได้ ปุ๊บไม่ได้เงียบเลยมาปุ๊บ ชื่อกูมันเถียง
อ่ะเถียงไป
เอา ป้า นม มันจะเร็ว
เถียงกันไปดิ
ปุ๊บไอ้วันนี้ชนะ
เออเถียงไปเถียงไป
วันนี้ไม่บอก เดี๋ยว วันนี้เราปุ๊บ